6 มกรานะครับผมเวลาบ่าย 2ผมเพิ่งดู GyeongSeong Creature จบสดๆร้อนๆเลยนะฮะ และตรงนี้ก็อาจจะเป็นความผิดของผมเองก็ได้นะ ที่ไปคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นหนังแนวแอคชั่น thriller แอคชั่นเขย่าขวัญ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เป็นแอคชั่นดราม่าเว้ยที่มีกลิ่นของ thriller มี thriller ปลายปลายๆก็จัดว่าสมการรอคอยสำหรับผมนะฮะสำหรับ EP ที่8ถึง10เนี่ยจากตอนแรกที่ผมคิดว่าผมจะไม่ดูต่อแล้วใน EP ที่1ถึง3อ่ะเพราะว่า มันเดินเรื่องได้สนุกแหละ แต่มันไม่สมที่ผมคาดหวังอ่ะ แต่ตอนเนี้ยสำหรับ GyeongSeong Creature เนี่ยกลายเป็นหนังที่ผมเกือบจะรักเลยก็ว่าได้ ผมจะไม่ขอสรุปอะไรมากนะครับ เพราะสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ย GyeongSeong Creature ใน EP ที่8ถึง10เนี่ยมันเป็นจุดไคลแม็กซ์แล้วนะ เพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมไปสรุปหรือสปอยอะไรมากๆเนี่ยในส่วนของคนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยมันจะลดทอนความตื่นเต้นลงไปเยอะ แต่สำหรับใครที่ดูแล้วเนี่ยผมก็อยากจะชวนมาคุยกันมาเม้นต์กันใต้คอมเมนต์ได้นะฮะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม จากคลิปที่แล้วเนี่ยมีจุดที่ผมเดาถูกไว้ 2 จุดก็คือจุดที่ซามิโมโตะจะมาช่วยจางในโรงพยาบาลกับอีกจุดหนึ่งคือจุดของพ่อบ้านที่ถูกจับไปทรมาน ก็เป็นอย่างที่แม่บ้านแกบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณโดนจับไปทรมานเนี่ยนะให้คุณบอกความจริงไปให้หมด แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงการแบบรวบยอดเลยกับตัวละครตัวอื่นๆด้วย ใน EP ที่ 8 ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเริ่มที่คนที่กินปรสิตเข้าไปนะแล้วก็หลุดออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยกำลังออกอาละวาดไปทั่วเมืองเลย แต่ว่าจะเป็นการออกอาละวาดแบบสไตล์ลอบเร้นออกไปทางหนัง slasher คือตรงซีนสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะออกไปทางแอคชั่นแต่ว่าในซีนของคนที่กินปรสิตเข้าไปแล้วออกอาละวาดในเมืองเนี่ยมันจะไปทางออกแนว horror จากพวกหนัง slasher อะไรประมาณนั้น โดยคนที่กินปรสิตเข้าไปเนี่ยเขาจะไม่กลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบแม่ของแชอกนะเขาก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่ว่าจะมีพละกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น แต่สิ่งที่เสียไปก็คือสามัญสำนึก เขาก็ต้องออกไล่ล่าไปตามไปล่าเหยื่อกินสมองของเหยื่ออะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นการหาเบาะแสว่าใครเป็นคนทำพูดถึงสัตว์ประหลาดแม่แชอกเนี่ยคิดเหมือนผมกันมาคนที่ดูแล้วว่าเราเปลี่ยนความรู้สึกจากที่กลัวสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยเป็นเอาใจช่วยสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปโดยปริยายเลยอ่ะขอสรุปเรื่องหน่อยแล้วกันนะฮะต่อจากตอนที่แล้วเนี่ยที่ไอจามันอยู่ในโรงพยาบาลเนาะจาสุดท้ายมันก็หาทางออกมาจากโรงพยาบาลได้แอบหนีออกมาได้ แล้วมันก็ไปรวมตัวกับพวกแม่บ้าน จากนั้นเนี่ยพอมันรู้ว่าพวกไอพ่อบ้านกับกลุ่มพวกพ้องของมันน่ะถูกจับตัวไปเนี่ยมันก็ต้องไปช่วยพวกพ้องของมัน แต่ตรงนี้ก็จะไม่ได้มีแอคชั่นอะไร ก็คือมันไปช่วยด้วยการที่ไปต่อรองกับผู้การอิชิคาวะว่าขอให้ปล่อยตัวพวกพ่อบ้านกับพวกพ้องของมันออกมาให้หมด เนื่องจากว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่แล้วเนี่ยในเรื่องที่ไอจางเนี่ยมันช่วยมายองจาออกมาได้ มายองจาเมียน้อยของอิชิคาวะแหละแล้วก็มีเรื่องของความลับในโรงพยาบาลกยองซอง ที่ไอจางเนี่ยจะเอาเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการช่วยพวกพ้องของมัน สุดท้ายอิชิคาวะก็เลยต้องยอมปล่อยพ่อบ้านกับพวกพ้องของไอจางออกมา หลังจากนั้นน่ะหนังจะเข้าสู่ช่วงของ revenge และ จะเป็นเรื่องของการล้างแค้นกันแล้ว โดยที่ไอ้จางเนี่ยจะบุกเข้าไปในโรงพยาบาลกยองซองอีกครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากกลุ่มต่อต้านพวกไอ้แท็กก็แหละไปเอาระเบิดเนี่ยจะมาระเบิดโรงพยาบาลกยองซองโรงพยาบาลองซองสิกูเรียกว่าโรงพยาบาลกยองซองตั้งแต่ EP แรกเลยขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคือพ่อของแชโอ๊กเนี่ยก็บุกเข้าไปที่โรงพยาบาลองซองเหมือนกันเพราะว่าพ่อของแชโอ๊กเนี่ยได้รู้ความจริงจากปากของแชโอ๊กแล้วว่าแม่ของนางอ่ะผัวของพ่อแชโอ๊กเนี่ยกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วพ่อของแชโอ๊กด้วยความที่เขารักเมียของเขามากเนี่ยต่อให้เป็นสัตว์ประหลาดกูก็ไม่กลัวกูจะบุกเข้าไปที่โรงพยาบาลจะไปช่วยเมียตัวเองและหลังจากที่ภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้นเนี่ยจางกับแชโอ๊กเขาก็วางแผนที่จะหนีออกนอกเมืองไปด้วยกันนั่นคือสรุปสั้นๆของ EP ที่8ถึง10เนื้อเรื่องก็จะประมาณแค่นี้ขอพูดถึงไอ้แท็กหน่อยแล้วกันนะจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าไอ้แท็กเนี่ยมันก็ไปเขียนชื่อโดนเค้นความลับใช่ไหมสุดท้ายไอ้แท็กก็บอกความจริงกับจางว่ากูเนี่ยเขียนชื่อมึงลงไปเนี่ยนะตอนที่โดนเค้นความลับอ่ะแต่จางอ่ะมันเลือกที่จะให้อภัยต้องบอกก่อนนะว่าในเรื่องเนี่ยไอ้จางเนี่ยมันเป็นคนที่โดนเพื่อนๆโดนพวกพ้องเนี่ยหักหลังเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านที่โดนจับไปเค้นความลับเนี่ยล่าสุดเลยเนี่ยเด็กรับใช้ในบ้านเนี่ยก็เป็นสายให้กับมาดามมาเอดะมาดามมาเอดะที่เป็นเมียหลวงของผู้การอิชิคาวะยิ่งแม่บ้านเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยจำได้ไหมครับที่แม่บ้านมันบอกกับพ่อบ้านนะว่าถ้าเกิดคุณโดนไปจับไปทรมานเนี่ยให้คุณบอกความจริงไปให้หมดเพราะว่าในอดีตอ่ะแม่บ้านมันก็เคยโดนจับไปทรมานแล้วแม่บ้านอ่ะมันเป็นเพื่อนกับแม่แท้ๆของไอ้จางซึ่งสาเหตุในอดีตที่แม่บ้านเนี่ยถูกจับไปทรมานเพื่อเค้นความลับเนี่ยก็เพื่อจะหาว่าใครเป็นฝ่ายต่อต้านซึ่งคนที่แม่บ้านเขาแฉก็คือแม่ของไอ้จางมันก็เลยเหมือนกับเป็นตาบาปติดใจแม่บ้านอะว่ากูทำอย่างนี้กับเพื่อนของกูอะสุดท้ายวันเนี้ยกูก็ต้องมาเลี้ยงดูไอ้จางเนี่ยเหมือนกับเป็นลูกแท้ๆคนหนึ่ง แต่จางเขาก็เป็นผู้ใหญ่พอนะเขาก็มองว่าถ้าเกิดว่าโลกมันไม่เหี้ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าพวกทหารญี่ปุ่นอะไม่ทำเหี้ยๆอย่างเงี้ยกับพวกเขาอะมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น พวกคนรอบกายเขาอะก็ไม่ต้องโดนจับไปทรมาน โดนจับไปเค้นความลับ จนกลายเป็นบาดแผลเป็นตาบาปในใจถึงทุกวันนี้หรอก ถามส่วนตัวผมนะถ้าผมเป็นไอ้จางผมก็ต้องยอมรับความจริงว่ะเฮียหรือว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นคนที่โดนจับไปทรมานเค้นความลับเหรอ มันก็ต้องไหลปะวะไอ้เฮียคนนะไม่ใช่ซูเปอร์แมนอะส่วนสาเหตุที่ไอ้จางมันเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันได้เจอกับแชอกด้วยแหละ เคยได้ยินมาที่เขาบอกว่าความรักอะมันจะทำให้คนอะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ในเรื่องเนี่ยมาดามมาเอดะมันก็บอกไว้อยู่นะว่าตั้งแต่จางเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลองซองเนี่ยดูจางอ่ะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย จริงๆหนังเรื่องนี้แม่งเป็นหนังโรแมนต์ด้วยนะมึง ทั้งคู่ความรักของจางกับแชโอ๊กแล้วก็คู่ความรักของพ่อกับแม่แชโอ๊กอ่ะมีเลิฟซีนของคู่จางกับแชโอ๊กเนี่ยจะมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ผมว่าไม่เลี่ยน ผมกลับมองได้ว่าถ้าไม่มีซีนโรแมนติกของสองคนเนี้ย มันจะทำให้เราไม่อินกับความสัมพันธ์ของตัวละครเว้ยแบบจู่ๆมึงไปรักกันตอนไหน คือเขาทำมาแค่ให้เราเห็นว่าความรักของสองคนเนี่ยค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ love scene ตรงเนี้ยไม่ได้เป็นการยัดเข้ามาเพื่อ service แฟนๆของนักแสดงนะ แต่ในส่วนที่ผมไม่ชอบนะคือส่วนความสัมพันธ์ระหว่างจางกับมาดามไมดะคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่ามาดามไมดะเนี่ยเขาเป็นเมียหลวงของผู้การอิชิคาวะถูกต้องไหมฮะแต่ว่ามาดามไมดะกับผู้การอิชิคาวะเนี่ยเขาไม่ได้รักกันจริงอิชิคาวะเนี่ยเขาก็แต่งงานกับไมดะเนี่ยเพราะว่าต้องการตำแหน่งที่สูงขึ้นเนื่องจากไมดะเป็นลูกสาวพลโทส่วนไมดะเนี่ยเขาก็แต่งงานกับอิชิคาวะเนี่ยเพื่อที่จะหาทางเข้ามาในโชซอนในฐานะของภรรยาเจ้าหน้าที่ระดับสูง แต่ทั้งคู่เนี่ยก็มีคนที่รักจริงๆ คืออิชิคาวะเนี่ยจะรักมายองจา ส่วนมาเอดะเนี่ยจะรักไอจาง แต่เป็นรักข้างเดียว แต่อิชิคาวะรักมายองจาจริงเหรอวะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปตรงเนี้ยในส่วนของมาเอดะเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องของรักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าเฮียอะไรนี่แหละ หนังเกาหลีส่วนใหญ่เป็นงี้แบบว่าผมไม่รู้นะ ผมไม่ใช่แฟนหนังเกาหลี แต่มันไม่ได้ทำมาขายผมแน่นอนคนนึง แล้วถามว่าคนเลวอย่างมาดามมาเอดะเนี่ยในเมื่ออกหักเนี่ยผู้ชายไม่รับรักเนี่ยทำยังไง แล้วยิ่งไอจางเนี่ยไปคบกับแชร์อกด้วยเนี่ย มันก็เป็นไปตามสูตรสำเร็จของหนังคือมาเอดะก็ต้องไปจับตัวแชร์อกมา จนเกิดกลายเป็นปมหลักปมหนึ่งของเรื่องคือไอจางก็ต้องไปช่วยแชร์อกขอพักเรื่องรักเอาไว้บ้างนะฮะตอนนี้ขอพูดถึงเรื่องสัตว์ประหลาดบ้าง ส่วนของสัตว์ประหลาดใน 3 EP สุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาได้เยอะพอสมควร แล้วก็แน่นอนนะอันนี้พวกมึงก็คงเดาได้แหละว่าสุดท้ายเนี่ยสัตว์ประหลาดแม่แชร์อกเนี่ยมันก็ต้องหลุดออกมาจากโรงพยาบาล แต่ผิดคาดผมเหมือนกันนะ เพราะก่อนที่จะดู 3 EP สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันจะออกไปทางแนวสัตว์ประหลาดถล่มเมืองเพราะว่ามันจะมีทั้งคนที่กินปรสิตแล้วก็หลุดออกมาจากโรงพยาบาลใช่ไหมฮะไหนจะสัตว์ประหลาดแม่แชร์อกอีกที่มันเป็นไปตามสูตรสำเร็จอยู่แล้วว่าสุดท้ายสัตว์ประหลาดต้องออกมาเผชิญโลกภายนอก แต่กลายเป็นไม่ใช่เว้ยกลายเป็นมันไม่ได้เป็นซีนสัตว์ประหลาดถล่มเมืองอะไรขนาดนั้นอย่างที่ผมจินตนาการไว้ มันจะแบ่งเป็น 2 อารมณ์เว้ยคืออารมณ์ในฝั่งของคนที่กินปรสิตเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปทางอย่างที่ผมพูดไปก็คือเป็น horror เหมือนกับหนัง slasher แต่ว่าในส่วนของแม่แชร์อกเนี่ยที่หลุดออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยมันจะไปทางออกไปทางแอคชั่นมีความเหมือนกับThe Lost World The Lost World Jurassic Park 2อ่ะที่ไดโนเสาร์มันหลุดเข้ามาในเมืองอ่ะแต่มันต่างกันตรงที่ว่าแม่แชโอเนี่ยเขาหลุดมาตอนกลางดึกซึ่งทั้งเมืองเนี่ยแทบจะไม่มีคนแล้วจะมีก็รถตำรวจจักรยานตำรวจสายตรวจคันนึงขับมาเจอพอดีแบบเป็นกูกูช็อกนะไอ้เหี้ยขี่จักรยานอยู่ดีสัตว์ประหลาดแม่งวิ่งผ่านไปอ่ะซีนนี้แม่งโคตรดีแบบเป็นซีนเล็กๆที่ผมชอบนะเว้ยแบบเป็นกูก็เฮ้ยเหี้ยตำรวจสายตรวจคนนั้นแม่งโคตรโชคดีเลยไม่โดนแม่แชโอ๊กแดกก็อย่างว่าแหละสัตว์ประหลาดแม่แชโอ๊กเนี่ยเขาหนีออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่าเขามีจุดประสงค์บางอย่างนั่นก็คือไปช่วยลูกสาวเขาเขาก็เลยไม่ได้สนใจที่จะไปฆ่าใครซีสัวไงทวนความจำกันหน่อยคือสัตว์ประหลาดแม่แชโอ๊กเนี่ยเขามีจิตใจเหมือนเดิมนะจากตอนที่เขาเป็นมนุษย์เขายังไม่ได้ทิ้งสามัญสำนึกไปทั้งหมดเขาก็ยังจำลูกสาวเขาได้แล้วก็จะมีซีนหนึ่งที่เขากับพ่อของแชโอ๊กเนี่ยผัวเมียได้เจอกันแต่ตรงเนี้ยเหมือนเขาทิ้งไว้นิดนึงนะว่าแม่แชโอ๊กอะจำสามีตัวเองได้หรือเปล่าแต่ผมว่าจำได้นะแต่ที่พีคจริงๆเลยนะไอสัตว์คือช่วงฉากจบเว้ยตอนจบนี่แม่งแบบ เฮ้ยเอ้ยมึงขนาดนี้เลยเหรอวะแบบโหคนเขียนบทโคตรใจร้ายสัสๆอะกูบอกเลยสัตว์ประหลาดแม่แชโอ๊กอะเขาโดนขนาดเนี้ยกูว่าก็หนักพอแล้วอะแต่แบบ ไอ้เหี้ยนี่มันเหมือนกับซ้ำเติมเขาลงไปอีกอะคืออย่างที่บอกแหละสัตว์ประหลาดแม่แชโอ๊กเนี่ยดั้งเดิมนางก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งมีลูกมีสามีที่น่ารักแต่วันหนึ่งก็ต้องถูกจับมาทดลองจนกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แล้วในซีนเนี้ยเราจะได้เห็นถึงความหดหู่ที่แบบคือสัตว์ประหลาดแบบนางก็ไม่ได้พูดหรือว่าแสดงสีหน้าอะไรได้มากมายหรอกแต่เราเห็นจากภาษากายของนางว่านางทั้งช็อกและหดหู่มากแค่ไหนกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าของนางผมก็ไม่คิดนะว่าเขาจะทำให้เราสงสารสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้จับใจขนาดเนี้ยจริงๆนอกจากเซชินเนี่ยสัตว์ประหลาดแม่แชโอ๊กเนี่ยก็ยังมีตัวละครตัวอื่นที่ผมรู้สึกว่าน่าสงสารอยู่พอสมควรนะอย่างแชโอ๊กเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนางน่าสงสารอยู่แล้วแม่โดนจับไปอย่างนี้พ่อแชโอ๊กอันนี้ก็พอกันกับแชโอ๊กชะตากรรมเดียวกันนะแต่จะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เป็นตัวละครที่หลายคนมองข้ามไปแต่สำหรับผมนางเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องผมว่าน่าสงสารกว่าแม่แชโอ๊กอีกตัวละครตัวนั้นที่ผมจะพูดถึงก็คือมายองจาครับคุณลองคิดดูนะครับว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอย่างมายองจาเนี่ยถึงนางจะเป็นเมียน้อยเขาเถอะแต่ในยุคสมัยนั้นเนาะมันก็ยังอาจจะเป็นเรื่องที่สังคมณจุดนั้นนะเขาอาจจะยอมรับได้ นางเป็นตัวละครที่มีความใส่ซื่อจริงๆนะจากตอนที่อิชิคาวะมารับนางเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่านางดีใจแบบเด็กสาวน่ารักคนหนึ่งเลยอะแถมนางยังไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่จะไปไล่เก็บพวกไอ้จางหรือใครก็ตามแต่เลย นางไม่รู้เลย แต่นางก็ไม่เคยได้รับความรักจริงๆจากอิชิคาวะเราจะสังเกตได้จากภาษากายของอิชิคาวะหลายๆครั้งตั้งแต่ EP ที่ 7 ที่ 6 ที่ 7 เนี่ยว่าอิชิคาวะค่อนข้างที่จะไม่ได้สนใจอะไรนางไปมากกว่ารูปร่างร่างกายของนางเพราะนางก็เป็นคนสวยเนาะก็สับไปกูเหมือนกันแถมอิชิคาวะก็ยังไม่รักลูกในท้องของนางกับมันด้วยซ้ำร้ายนางยังถูกมาเอดะเนี่ยอิมาดามาเอดะเมียหลวงเนี่ยจับตัวไปทดลองนู่นนี่นั่นเพื่อจะให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกับแม่แชโอ๊กยิ่งในประมาณ EP ที่ 8 EP ที่ 9 เนี่ยเราจะได้เห็นในสิ่งที่อิชิคาวะทำได้เหี้ยลากหางกับนางมากเมียมึงนะเว้ยลูกมึงนะเว้ยมึงทำอย่างนี้จริงๆเหรอโอเคผมเข้าใจเว้ยในสถานการณ์ตรงนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เลี่ยงได้ยากแต่มันควรจะมีวิธีการรับมือที่ดีกว่านี้ไหมนางก็มีชะตากรรมที่คล้ายๆกับแม่ของแชโอกก็แหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเวทน้ำหนักกันอ่ะชั่งน้ำหนักกันดีๆอ่ะผมว่านางน่าสงสารกว่าเพราะอย่างน้อยถึงแม่แชโอกอ่ะจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดน่ารังเกียจอย่างนั้นก็ตามแต่ว่านางก็ได้รับความรักจากสามีและลูกสาวอย่างท่วมท้นในขณะที่มายองจาไม่เคยได้รับความรักอย่างแท้จริงเลยนะ สุดท้ายหนังก็จบบริบูรณ์นะฮะก็คือมันจบในซีซั่นนี้แหละแต่ว่ามันก็มีปลายเปิดบางอย่างที่ทิ้งไว้เพื่อจะสร้างซีซั่นถัดไปนะซึ่งผมว่ากระแสมันดีขนาดนี้ไม่แคล้วหรอกต้องมีซีซั่นถัดไปหรือว่าเขาประกาศมาอย่างว่าจะมีซีซั่น2อันนี้ผมก็ไม่ได้ตามต่อนะส่วนตัวผมนะผมว่าหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างยาวไปนะมันเหมือนกับเขาแบบนึกอะไรได้ก็จับยัดยัดยัดเข้ามาใส่ในหนังซีนแอคชั่นซีนดราม่าซีนอะไรอย่างตามหาคนหายเรื่องไล่ล่ากันในโรงพยาบาลเนี่ยผมว่าเขาสามารถที่จะ รวบเรื่องได้ดีกว่านี้ได้กระชับกว่านี้ ตรงนี้มันก็เลยทำให้ซีนของสัตว์ประหลาดอะมัน drop ลงไป เพราะว่ามันมีซีนนู่นนี่นั่นน่ะจับยัดเข้ามาเยอะเกิน แต่ก็ต้องถือว่าโชคดีไม่ได้โชคดีหรอกต้องเป็นฝีมือของเขาแหละที่ถึงแม้หลายๆฉากหลายซีนน่ะมันจะไม่จำเป็นมันยัดเข้ามาเยอะเกินไปเนี่ยแต่มันทำออกมาแล้วมันสนุกเว้ยทุกซีนมันออกมาแล้วมันไม่น่าเบื่อมันสนุกแทบจะทุกซีนเลย ไม่ว่าจะเป็นซีนรักซีนหนีการซีนตามหาคนหายเหี้ยอะไรน่ะมันทำให้เราได้ลุ้นกับ conflict กับปมปัญหาต่างๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่กลมกล่อมนะคือไอ้คำว่ากลมกล่อมของผมเนี่ยขออธิบายก่อนสำหรับผมคนเดียวนะกลมกล่อมของผมคือความกระชับความได้ใจความไม่ยืดไปไม่ล้นไปอ่ะเหมือนกับอาหารจานหนึ่งเนี่ยเรากินแล้วแบบเราพออิ่ม แต่ว่ามันอร่อย แต่ไอเรื่องนี้มันแบบเหมือนกับเป็นบุฟเฟ่แบบมาเรื่อยๆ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 มันก็อร่อยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็มีจุดที่แบบมันเยอะไปปะวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้สักแค่6-7 EP เนี่ยผมว่ากำลังสวยนะอีกซีนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยเว้ยคือซีนต่อสู้ซีนต่อสู้หนังเรื่องนี้ทำได้ดีทุกซีนเลยไม่ว่ามึงจะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นด้วยกัน แต่ในเรื่องของความสมเหตุสมผลเว้ยคือต้องแยกก่อนนะว่าเขาต่อสู้เนี่ยเขาทำฉากต่อสู้เขาทำได้ดี ดูรู้เรื่องดูสนุก แต่ความสมเหตุสมผลเนี่ยมันดูแหม่งๆไปอย่างใน EP 8 9 10เนี่ยมันมีซีนสู้กับนินจาด้วยนะไอ้สัตว์แล้วมึงคิดดูดินินจามืออาชีพแบบประมาณเกือบ10 กว่า 20 คนน่ะสู้กับไอ้จางกับแชร์โอแค่2คนน่ะเท่ากับว่า20รุม2อ่ะแต่แม่งโอ้โหมันก็เลยแบบดูตลกอ่ะแบบเหี้ย มึงสู้ได้ยังไงวะต่อให้มึงจะเก่งแค่ไหนอ่ะแต่นั่นนินจานะเว้ยสัตว์นั่นทหารญี่ปุ่นนะเว้ยมึงไม่ได้เป็น super soldier ด้วยซ้ำอ่ะ คือหนังเนี่ยถึงมันจะเวอร์อยู่แล้วล่ะมีสัตว์ประหลาดที่อะไรก็ตามแต่ว่าในบริบทของตัวละครเนี่ยมันคือคนจริงๆมันคือคนปกติอาจจะมีสู้เก่งบ้างอะไรบ้าง แต่แบบเนี้ยมึงเก่งเกินไปแชร์โอ๊กไอ้จางมึงเวอร์ไป โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลนะหลังจากที่ผมดูมาจนจบเนี่ยตั้งแต่ EP 1ถึง10เนี่ยผมให้หนังเรื่องนี้ไว้ที่ 7.5 คะแนนครับ ไม่ใช่หนังที่ดีมากสำหรับผมนะ แต่อาจจะดีสำหรับใครหลาย ๆ คนคืออย่างที่บอกไปแต่แรกย้ำคิดย้ำทำไปแล้วแหละว่าผมอยากดูหนังสัตว์ประหลาดแต่มึงเอาอะไรมาให้กูดู แต่ก็โชคดีที่ว่าสิ่งที่เขาเอามาเสิร์ฟให้ผมเนี่ยมันอร่อยไงมันกินได้เรื่อยๆไงมันเสพได้เรื่อยๆไงผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้มีจุดที่ผมจะตัดอะไรได้เยอะนอกจากความรู้สึกผิดหวังส่วนตัวของผมเอง กับฉากที่มันยืดเกินไป conflict บางอย่างตัดออกให้เนื้อเรื่องมันกลมกล่อมกว่านี้มันจะทำได้ดีกว่านี้เยอะมาก แล้วถ้ามีซีซั่นที่ 2 ต่อเนี่ยผมก็น่าจะติดตามต่อไปแหละ เพราะว่าเขายังมีปมบางอย่างที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะดูต่อว่ะสำหรับบทหนัง GyeongSeong Creature สัตว์สยองกยองซองของผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีหนังเรื่องไหนมาให้ผมดูอีกก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในบทหนังเรื่องถัดไปนะครับ แต่ขอบอกก่อนนะว่าถ้าบทซีรีส์อย่างเงี้ยผมคงจะต้องพักแล้วว่ะเพราะว่าไอ้เหี้ยเวลาน้อยอะไหนจะต้องทำงานประจำอีกไหนจะต้องมาอัดคลิปอีกแล้วก็หูตัดต่อเองตัดต่อกูก็เป็นแค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องตัดตรงตัดต่อหรือทำเกี่ยวกับสายหนังอะไรเนอะมาแค่คนดูหนังเนี่ยแล้วพอต้องมานั่งตัดต่อเองอะไรเองนี่โหบอกเลยว่า เหนื่อยสัตว์อะยังไงก็ตามแต่ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ